โอเคนี่ตอนนี้นะแต่ละคนเตรียมพร้อมแล้วเราจะไม่ขัดสมาธิแล้วเราจะไม่พูดนานเราจะส่งต่อเลย
ครับสุดยอดสุดยอด ครับ ต่อมาฮะ
ซึ่งนี่
คุณซึงลีฮะ
เป็นแฟนกันไหม
เป็นแฟนกันไหม
เป็นบอกงี้โอเค
เออโอเคโอเคโอเคเป็นแฟนกันไหมโอเคต่อมาครับคุณแดซอง
เอาละครับตอนนี้คิวต่อไปเดี๋ยวซอง
คุณ daesung ฮะ
ถ้าลืมถามได้บอกถ้าลืมถามใหม่ไหม
Speak Thailand
สวยมาก
สวยสวยเออเออ
อะไรนะ
สวย
สวย
สวยสวย
สวย
yeah
สวย
เออ
สวย
สวยมาก
งง สวยมาก
เออ สวยมากนะฮะต่อมาฮะคุณ
โอเค
gdragon ครับ
จีแล้วก็
น่ารักอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่อันนี้อันนี้ต้องบอกบอกจริงก่อนว่า
มันต้องมี accent
ที่กรี๊ดขนาดนี้ไม่ได้ความหมายเพลงแต่ที่กรี๊ดเพราะว่าสสำเนียงได้มาก
เออ เออน่ารักอ่ะเออเออ
เฮ้ยบอกเขาขออีกที
นะฮะ ขออีกทีขออีกที
เพราะว่าสำเนียงเมื่อกี้โดนมากพวกเราตั้งใจฟังสำเนียงดีมาก
again please
방금 발음이 너무나도 좋으셨대 요.
เออ
그래서 한 번만 더 부탁드릴게요.
น่ารักอ่ะ
คือ
น่ารักอ่ะ
ตอน คือพูดไม่ออกพูดไม่ออกเดี๋ยว
พูดตรงว่าพูดชัดกับบุโกะอีกอะ
วี วี ไอ พี Thailand เขาบอกว่าคุณอ่ะน่ารักอ่ะแล้วคุณจะไม่บอกว่าเขาเขาน่ะเออเออ
อีกทีบอกว่า
เออสุดยอด
สุดยอด
สุดยอด
อ่ะก็คิว together คิวกันไปคิวกันมา
โอ้โหสุดท้ายหนักหนักแล้ว
สุดท้ายแล้วงานหนักแล้วงานหนักแล้ว
อาการหนักครับพี่ top
งานหนักแล้ว
네, 탑 씨.
ฝันดีนะ
อะไรอีกรอบเหรออีกรอบ one step
ฝันดีนะ
โอ้พูดแค่นี้เคิร์ฟแทบไม่อยากยืนแล้วยืนอยู่อย่างนี้
คือเรียกได้ว่าพอคุณ top พูดปุ๊บอยากจะหลับกันทันที
ยืนแล้วสลบกันทั้ง concert
เออพูดแต่
เออพูดเราน่ารักทุกคนจริง
ต้องบอกว่าทั้งห้า